กลางดึก ณ ซอยเปลี่ยว แสงไฟถนนกะพริบเป็นระยะ เสียงฝีเท้าเร่งรีบหายไปในเงามืด ศพชายปริศนานอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น แขนของเขามีสัญลักษณ์แปลกประหลาดสลักไว้อย่างจงใจ เนท ตำรวจนักสืบวัย30 ปี ก้าวลงจากรถยนต์ เขามองศพด้วยสายตาจับผิด มือแตะไปที่สัญลักษณ์บนแขนของศพ ก่อนที่จะถอนหายใจเบาๆ เฮ้ย อีกศพแล้วเหรอ เนทใช้ไฟฉายส่องไปตามพื้น เขาสังเกตเห็นรอยเท้าปริศนานำไปยังตรอกแคบๆ ดวงตาของเขาหรี่ลงอย่างสงสัยก่อนจะหยิบสมุดบันทึกขึ้นมา ฆาตกรคงอยากให้เราหาคำตอบ แต่ทำไม ขณะที่เนทกำลังก้มตรวจสอบร่องรอย เงาดำปริศนาผ่านไปอย่างรวดเร็วจากมุมตึก เขาหันขวับ คว้าปืนพกขึ้นมาทันที ใครน่ะ เงาปริศนาค่อยๆ ปรากฏตัวออกจากความมืด ดวงตาเรืองรองจ้องมาที่เนทพร้อมรอยยิ้มเย็นชา ในที่สุดนายก็มาถึง เนทขมวดคิ้วแน่น ปืนในมือมั่นคงยิ่งขึ้น ฆาตกรหัวเราะเบาๆ นายไม่เคยสงสัยเลยเหรอ ว่าทำไมเหยื่อทุกคนถึงมีสัญลักษณ์เดียวกัน คำพูดนั้นทำให้เนทชะงัก สายตาของเขาจับจ้องที่ฆาตกร หรือบางทีคำตอบอาจอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด ข้อคิดของเรื่องนี้อย่าไว้ใจคนง่าย บางครั้งคำตอบของปริศนาอาจซ่อนอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด